ฟาง ปาริฉัตร จับประเด็นดัง เล่าสู่กันฟังทุก6 โมงเย็น จันทร์ถึงศุกร์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้มาพบกับฟางปาริฉัตรพงษ์ปัญญากับรายการฟางจับประเด็นดังประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ค่ะสำหรับประเด็นแรกในวันนี้นะคะฟางก็ต้องขอเริ่มต้นกันด้วยข่าวที่ทันสมัยค่ะซึ่งเป็นวิถีชีวิตใหม่นะคะของคนไทยทุกชั้นวรรณะค่ะนิยมกันมากก็คือขอโทษสังคมเมื่อตนเองทำผิดพลาดในเรื่องใดๆก็ตามนะคะโดยล่าสุดค่ะเมื่อตอนสายของวันนี้นะคะชาวกรุงเทพมหานครค่ะต่างมึนงงกันมากนะคะตามมาด้วยความแตกตื่นแปลกใจทำไมรถถึงติดหนักมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครชั้นในนะคะในที่สุดก็รู้ว่าเกิดจากตำรวจนครบาลได้นำตู้เหล็กคอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่จำนวนมากมายหลายตู้มาปิดกั้นถนนหลายสายหลายสี่แยกอันเป็นเส้นทางเข้าถึงพื้นที่ที่เป็นเขตพระราชฐานต่างๆนั่นเองค่ะโดยมีลวดหนามหีบเพลงเสริมอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎรเข้าถึงค่ะอาคารสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ตั้งอยู่บนถนนราชสีมาย่านเทเวศนะคะต่อมาของสายวันนี้ค่ะทางด้านพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจเอกกฤษณะพัฒนเจริญได้ร่วมกันแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะสรุปว่าการใช้ตู้คอนเทนเนอร์นี้นะคะปิดกั้นถนนในวันนี้เป็นมาตรการเน้น4เรื่องสำคัญนั่นเองค่ะเรื่องที่1นะคะคือป้องกันการเผชิญหน้าระหว่างผู้ชุมนุมที่เห็นต่างนั่นเองค่ะ 2. การจราจรที่มีผลกระทบต่อผู้ใช้ถนนค่ะ 3. มีความจำเป็นที่จะต้องป้องกันรักษาสถานที่สำคัญค่ะ 4. ผู้ชุมนุมยังไม่มีการขออนุญาตระบุที่ชุมนุมแม้ว่าขณะนี้นะคะผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎรค่ะประกาศข่าวว่า เปลี่ยนจากที่ชุมนุมจากสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะคะไปชุมนุมที่หน้าสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะใกล้สี่แยกรัชโยธินเขตจตุจักรนะคะตำรวจก็ยังจะคงปิดกั้นตู้คอนเทนเนอร์ตามที่ได้ตั้งวางไว้ต่อไปค่ะซึ่งการเปลี่ยนมาใช้ตู้คอนเทนเนอร์นี้นะคะเนื่องจากผู้ชุมนุมทุบทำร้ายรถเมล์ของขสมก.นั่นเองค่ะและต่อมาในตอนบ่ายของวันนี้นะคะ ตำรวจได้มีการเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ออกจากการปิดกั้นถนนสี่แยกสำคัญสำคัญค่ะ ออกไปให้รถพอผ่านได้นั่นเองนะคะ ได้รวมทั้งตู้คอนเทนเนอร์ที่วางอยู่บนสะพานชมัยมรุเชษฐ์หน้าทำเนียบรัฐบาลสูง2ชั้นก็ได้ถูกนำออกค่ะ เอารถตู้มาปิดกั้นแทนพร้อมด้วยลวดหนาม ขณะที่เวลา 15 นาฬิกานะคะของวันนี้มวลชนกลุ่มราษฎรได้เริ่มเข้ามารวมตัวกันที่สำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์กันแล้วค่ะ โดยตำรวจได้ปิดกั้นถนนด้านหน้าทุกด้าน ขณะที่สำนักงานใหญ่วันนี้ได้ให้ปิดทำการ1วันนั่นเองค่ะ
ก็จะสังเกตว่าบริเวณข้างใน SCB นะคะ จะมี ตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ แล้วก็ จำนวนหนึ่งนะคะ อยู่ภายในบริเวณรั้วกั้นนะคะ ก็จะเห็นอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปชุมนุมบริเวณนั้นนะคะ เราจะอยู่บริเวณ เขาเรียกว่าทางเท้าด้านหน้านะคะของ SCB ก็อันนี้นะคะไผ่ ดาวดินนะคะ ก็ได้มาลงถึงบริเวณ พื้นที่การชุมนุมแล้วค่ะ พร้อมกับแอมมี่นะคะ ก็ได้เดินไปบริเวณเวทีปราศรัยหลักนะคะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุด ปฐมพยาบาลนะคะ มีหน่วยพยาบาลตั้งอยู่ มีกิจกรรมการแสดงออกนะคะ เพื่อ ระบายความโกรธแค้นนะคะ ต่อพวกคณะรัฐมนตรีนะคะ
และสำหรับประเด็นต่อมานะคะ ทางด้านความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้ก็ยังต้องตอบคำถามของคณะนักข่าวนะคะ ด้วยประเด็นเดิมๆค่ะ โดยหลังเสร็จจากประชุมร่วมสภาธุรกิจสหรัฐอาเซียนที่กระทรวงต่างประเทศแล้ว คณะนักข่าวถามเรื่องการชุมนุมของกลุ่มราษฎรในวันนี้ค่ะ ทางด้านพลเอกประยุทธ์นะคะ มีการตอบกลับไปว่าไม่มีอะไรหรอกเป็นเรื่องของการชุมนุม ผมได้บอกกับสภาธุรกิจสหรัฐอาเซียนว่าเป็นเรื่องธรรมดาของทุกประเทศทั่วโลกค่ะ ประชาธิปไตยก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ ผมไม่ได้บอกว่าใครดีหรือไม่ดีค่ะ ผมจับ ด้วยข้อกฎหมายไม่ว่าใครก็ตามทำผิดกฎหมายก็ต้องถูกจับดำเนินคดีทั้งหมดในโลกประชาธิปไตยผมทำให้ทุกคนเห็นด้วยกันคงทำไม่ได้ค่ะแต่ทำอย่างไรมันจะเดินหน้าไปกันได้โดยไม่ให้มันเกิดปัญหาในอนาคตค่ะเมื่อเช้ารถติดอย่างมหาศาลคนเดือดร้อนจำนวนเท่าไหร่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะคณะนักข่าวก็เลยถามทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อว่าขอทราบความจริงของการประกาศใช้กฎอัยการศึกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอบว่าบอกหลายครั้งแล้วว่าไม่เคยคิดในเรื่องเหล่านี้ใช้กฎหมายปกติก็น่าจะเพียงพอแล้วค่ะตอนนี้ผู้สื่อข่าวยังถามต่ออีกนะคะว่ากลุ่มราษฎรประกาศแล้วจะชุมนุมต่อเนื่องกันเป็นเวลา5วันค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอบกลับมาอีกว่าก็ประกาศไปสิประกาศไปเถอะเพราะกฎหมายก็มีอยู่แล้วค่ะถ้าทำผิดกฎหมายก็ว่ากันไปผู้สื่อข่าวถามว่าท่านจะกลับเข้าทำเนียบรัฐบาลหรือไม่เพราะตอนนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้ตั้งตู้คอนเทนเนอร์ล้อมไว้เยอะมากทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ตอบกลับมาอีกค่ะว่ามันเป็นเรื่องความปลอดภัยของฉัน จากนั้น ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะก็ขึ้นรถกลับบ้านในกรมการทหารราบที่1รักษาพระองค์ถนนวิภาวดีรังสิตขาออกโดยไม่ได้กลับเข้าทำเนียบรัฐบาลอีกค่ะ ค่ะและสำหรับประเด็นต่อมานะคะ วันนี้ค่ะเวลา 11 นาฬิกาที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ถนนนครชัยศรีศาลได้อ่านคำพิพากษาคดีความผิดต่อพนักงานองค์กรของรัฐ ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเป็นโจทก์ฟ้องนายวัลลภ พุกกะณสุขค่ะอดีตกรรมการและประธานกรรมการบริหารบริษัทการบินไทยจำกัดค่ะเป็นจำเลยในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐค่ะกรณีเมื่อช่วงปีพุทธศักราช 2552 ค่ะนายวัลลภขณะดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารบริษัทการบินไทยพร้อมภรรยาเดินทางกลับจากสนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นนะคะได้ใช้อำนาจโดยทุจริตสั่งการให้พนักงานบริษัทการบินไทยแก้ไขน้ำหนักสัมภาระเป็นเนื้อโกเบและผลไม้ อันเป็นการปิดกั้นน้ำหนักสัมภาระที่แท้จริงค่ะเพื่อหลีกเลี่ยงค่าระวางการขนส่งสัมภาระน้ำหนักกว่า300กิโลกรัมที่เกินสิทธิ์กลับมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายน้ำหนักส่วนเกินค่ะทำให้บริษัทการบินไทยต้องสูญเสียรายได้เป็นจำนวนมากนะคะต่อมาบอร์ดการบินไทยได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงค่ะและส่งเรื่องให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพิจารณาแล้วชี้มูลความผิดค่ะก่อนนำคดียื่นต่อ ศาล โดยนายวัลลภจำเลยให้การปฏิเสธนั่นเองค่ะและต่อมานะคะศาลวิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์และจำเลยที่นำสืบในการไต่สวนแล้วเห็นว่าพยานหลักฐานโจทก์มีน้ำหนักน่าเชื่อถือขณะที่พยานหลักฐานจำเลยนั้นไม่สามารถหักล้างพยานหลักฐานโจทก์ได้เห็นว่าจำเลยกระทำผิดตามโจทก์ฟ้องจริงพิพากษาลงโทษตามพรบความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช 2502 มาตรา 11 ค่ะจำคุกจำเลย 2 ปีโดยไม่รอลงอาญานั่นเองค่ะ ค่ะและสำหรับประเด็นต่อมานะคะเป็นเรื่องราวของชายไทยค่ะเป็นข่าวดีเลยค่ะสำหรับชายไทยท่านใดนะคะที่กำลังมองหางานต่างประเทศนะคะเดี๋ยววันนี้ฟางจะนำมาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกคนค่ะสำหรับข่าวกรมประชาสัมพันธ์นะคะที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานีค่ะมีคนหางานจำนวนมากนะคะมายืนรอต่อคิวเกือบ2 กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะเพื่อสมัครทำงานเกษตรที่อิสราเอลนะคะภายใต้โครงการความร่วมมือไทยอิสราเอลเพื่อการจัดหางานนั่นเองค่ะระยะเวลาการจ้างงานตามสัญญาจ้างงานนะคะ2 ปีแต่ไม่เกิน5 ปี 3 เดือนนั่นเองค่ะใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวฟางจะมาบอกถึงคุณสมบัติค่ะ ต้องเป็นชายนะคะเกิดระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2524 ค่ะถึง 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2540 นะคะไม่มีประวัติอาชญากรรมค่ะไม่มีคู่สมรสบุตรหรือบิดามารดาพำนักอยู่ในรัฐอิสราเอลไม่เคยทำงานในรัฐอิสราเอลมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะสายตาปกติไม่บอดสีไม่เสพสารเสพติดต้องมีประวัติการทำงานด้วยนะคะสำหรับโครงการนี้ค่ะได้มีการเปิดรับสมัครทั่วประเทศนะคะระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 พฤศจิกายนนี้ค่ะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะคุณสมบัติเพิ่มเติมนะคะต้องจบมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะอายุไม่เกิน 34 ปีค่ะผ่านการเกณฑ์ทหารหรือเรียนรด.นั่นเองนะคะไม่เคยมีลูกเมียญาติพี่น้องที่ไปทำงานยังประเทศอิสราเอลมาก่อนค่ะไม่มีประวัติทางอาชญากรรมที่เคยต้องโทษคดีค่ะซึ่งถ้าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ด้านการทำงานนะคะก็จะยิ่งดีและการสมัครก็จะเป็นการสุ่มเลือกว่าใครจะได้ไปนั่นเองค่ะก็จะมีจดหมายแจ้งไปถึงที่บ้านนะคะให้มาทดสอบตรวจโรคตรวจประวัติตรวจร่างกายอีกครั้งค่ะเพื่อเป็นความพร้อมนะคะทางด้านค่าใช้จ่ายค่ะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 55,000 บาทนั่นเองค่ะใครสนใจนะคะสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ ค่ะและสำหรับประเด็นต่อมานะคะ ฟางขอแสดงความเสียใจกับเกษตรกรด้วยค่ะเกิดเหตุโจรขโมยข้าวเปลือกออกอาละวาดนะคะในพื้นที่อำเภอประโคนชัยค่ะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะทำให้ชาวนาที่ตากข้าวเปลือกไว้บริเวณถนนลาดยางต่างหวาดผวากันค่ะซึ่งจากการตรวจสอบบนถนนสายหัวเสือปังกูนะคะอำเภอประโคนชัยค่ะพบชาวนาที่นำข้าวเปลือกมาตากริมถนนนะคะต่างออกมาจับกลุ่มพูดคุยถึงแนวทางการป้องกันไม่ให้มีคนเข้ามาขโมยข้าวเปลือกอีกนั่นเองค่ะส่วนใหญ่จะเอาเต็นท์มากางแล้วก็นอนเฝ้ายังสถานที่นั้นๆเลยนะคะเมื่อทางทีมข่าวได้เข้าไปสอบถามนายปัญญาเชนประโคนค่ะอายุ 47 ปีชาวนาที่ถูกขโมยข้าวเปลือกกล่าวว่าเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะตนให้รถมาเกี่ยวข้าวเป็นจำนวน 20 ไร่ค่ะโดยได้ข้าวประมาณ 8 ตันก่อนจะนำมากองไว้ข้างบนถนนนะคะเพื่อเตรียมเกลี่ยตากแดดในเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะและกลับเข้าบ้านเพื่อเตรียมอุปกรณ์มานอนเฝ้าข้าวนะคะระหว่างกำลังเตรียมเต็นท์นอนและเสื้อผ้าค่ะมีเพื่อนบ้านโทรศัพท์มาแจ้งว่าเห็นมีคนมากรอกเอาข้าวเปลือกขึ้นรถกระบะไป เพราะเชื่อว่าเป็นขโมยอย่างแน่นอนค่ะเนื่องจากตนไม่ได้บอกให้ใครไปขนข้าวเปลือกนะคะเมื่อมาถึงก็พบว่าข้าวเปลือกที่กองไว้หายไปค่ะประมาณ 1,000 กิโลกรัมค่ะคิดเป็นเงิน 15,000 บาทนั่นเองซึ่งจากการสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะทราบว่ารถที่มาขนข้าวเป็นรถกระบะแต่งซิ่งมีวัยรุ่นประมาณ 5 คนค่ะเอากระสอบมากรอกแล้วขนขึ้นรถไปแบบไม่สนใจใยดีใครเลยนั่นเอง ค่ะและสำหรับประเด็นสุดท้ายในวันนี้นะคะฟางก็จะมาพูดถึงฝุ่น PM 2.5 นั่นเองค่ะทางเพจ Facebook นะคะกองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงสำนักงานสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครได้มีการ เผยผลการตรวจวัดฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 20 ไมครอน วันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 นี้ค่ะ เวลา 7 นาฬิกาค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมงนะคะ พบว่าไม่เกินค่ามาตรฐานทุกพื้นที่มีการตรวจวัดโดยตรวจวัดได้อยู่ในช่วง 11 ถึง 38 ไมโครกรัมค่ะ ลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ ยังไงแล้วนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่จะออกจากบ้านนะคะ ก็อย่าลืมหน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ เพราะว่าสามารถป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 แล้วก็ยังป้องกันไข้โควิด -19 ได้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของฟางก็หมดลงแล้ว ฟางและทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ท่านจะไม่พลาดข่าวเด่นข่าวไวกระแสดัง เมื่อท่านติดตามศูนย์ข่าวพลเมืองโดยฉลามเขียว และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้